สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะคะ น้องก็ยังอยู่เขาค้ออยู่เช่นเดิมค่ะ และสถานที่ถัดไปที่น้องจะพาไปเที่ยวก็คือ ทุ่งไฮเดรนเยียเขาค้อหรือว่าทุ่งมาการเร็ตเขาค้อนั่นเองค่ะ อยู่บริเวณเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นข้างบนก็ยังมีร้านกาแฟวิวสวยๆด้วยล่ะ หลายคนรู้จักแล้วใช่ไหมคะ น้องรู้ แต่หลายคนไม่รู้ว่าเฮ้ยทางขึ้นน่ะมันแอบชันเหมือนกันนะ
นี่ค่ะทุ่งมาการเล็ตนะคะ ติดถนนเลยค่ะ ฝั่งนี้นี่จะเป็นขายของฝากนะคะ ตรงนี้นี่ตอนที่น้องออกมาจากที่พักที่ไปรษณีย์เขาค้อนะคะ น้องยังขับมาไม่ถึงทางแยกเข้าทุ่งกังหันลมเลยนะคะ เนี่ยน้องมาเจอทุ่งมาการเล็ตก่อน ขับรถขึ้นไป ขับขึ้นไปได้ค่ะ เลาะไปตามเขาแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน โอ้โหกำลังแบบฮิตเลย ถ่ายรูปกันเต็มเลยค่ะข้างบน เขาบอกรถขึ้นได้ทุกชนิดนะคะ เราดูคนอื่นขับมันก็แลดูชันแล้วค่ะ แต่เวลาเราขับเองก็คงไม่เท่าไหร่หรอก นี่ <laughs> ตลอด ตอนนี้รอบเครื่องยนต์มาที่ 2,000 ค่ะ เป็นทางสวนเลนนะคะ เมื่อกี้น้องจ่ายค่าเข้าไป 80 บาท อันนี้น้องใส่เกียร์ดีปกตินะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ รอบเครื่องยนต์ไปที่ 2,000 กว่า เกือบ 3,000 ทุ่งมาการเล็ตคัตเตอร์ โอ้โห แต่ไหลทางนี่แบบ อย่าได้ตกเชียว อย่าได้ตกเชียวนะคะ บอกเลย ไหลทางสูงมาก ไหลทางสูงมากค่ะ ตรงไหนคะ
ด้านในเลยครับ
ค่ะ จอดด้านในเลย นี่คือเส้นทางที่ขับขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะ สุดยอด สวย ดูสิคะ แล้วแปลงใหญ่มากค่ะ ลานจอดรถก็กว้างนะคะ วันนี้น้องมาเที่ยววันศุกร์อะวันพฤหัสค่ะ คนยังเยอะเลยอะอันนั้นร้านกาแฟค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โค้งหักศอกตีโค้งหน่อยค่ะ แล้วก็ค่อยๆลงไปค่ะ จังหวะนี้นะเพื่อนๆต้องใช้เกียร์ B ชะลอความเร็วนะคะ ถ้าใครใช้รถยาริสเกียร์ขั้นบันไดแบบน้องนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเกียร์ ต่ำแบบ D2 D3 เกียร์ L น้องว่าเอาเกียร์ L เลยค่ะ ปลอดภัยดี L ต่ำสุดเลยค่ะ ปลอดภัยดีนะคะ
ทุ่งมาการเร็ตนะคะ บอกเลยว่าแปลงใหญ่มากค่ะ คือไม่ต้องแย่งมุมถ่ายรูปกันเลยนะคะ แล้ววิวเบื้องล่างก็คือสวยเขียวเป็นภูเขาแบบนี้นะคะ หลายคนคืออยากถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้อาจจะต้องไปเชียงใหม่ แต่นาทีนี้นะคะมาเขาค้อก็ถ่ายรูปได้แล้วค่ะ สังเกตดูนะคะ นักท่องเที่ยวแต่ละคนก็คือลงไปถ่ายรูปแค่แป๊บเดียวก็ขึ้นมาพักแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนดีมากๆเลยค่ะ น้องถ่ายคลิปนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมค่ะ เกือบไปปลายเดือนแล้วล่ะ บอกเลยว่าดอกเนี่ยคือบานเต็มที่แล้วนะ น้องก็ไม่แน่ใจว่ามาการเร็ตเขามีอายุยืนได้ถึงกี่เดือนนะคะ เพื่อนๆก็เช็คเวลาดอกบานดอกโรยกันให้ดีๆแล้วกัน
สองคนนั้นผู้หญิงกับผู้ชายนั่น อันนั้นเขาเดินกันขึ้นมานะคะน่ะ เขาจอดรถไว้ด้านล่างนะคะ เราใช้วิธีเดินขึ้นมาค่ะ น้องสังเกตดูนะมีหลายคนเลยนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้ขับรถขึ้นมานะคะ อาจจะแบบกลัวทางหวาดเสียวหรือว่ายังไงนะคะ ใช้วิธีเดินขึ้นมาค่ะ โดยการจอดรถด้านล่างตรงนั้นค่ะ นะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็อยู่ในทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ คือแบบ ใหญ่มาก แต่อันนี้ยังออกดอกไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็ยังพอจะหามุมถ่ายรูปได้นะคะ แต่ว่ามาการเร็ตอ่ะ น้องว่ามันก็เริ่มแบบ ดอกมันก็เข้มๆแล้วนะคะ เริ่มแก่แล้วแหละ แต่ก็ยังถ่ายได้อีกนานนะ แต่ไฮเดรนเยียนี่แบบ ทุ่งใหญ่ไปไหน เรียกว่าครึ่งเขานะคะ มีทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นเลยค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ อากาศร้อนนี่คือแบบไม่กลัวเลยนะคะ
อีซูซุขึ้นมาได้ครับ ชิดซ้ายแล้วก็ขึ้นมาได้ครับ สวนกันได้นะครับ ทาง สวนกันได้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆโค้งขึ้นไปนะครับผมด้านหน้าระวังรถกำลังขึ้นมาแล้วนะครับผม
จังหวะนี้นะคะตีโค้งเข้าไปข้างในเยอะๆค่ะ
ค่อยๆขึ้นนะครับ
รถสีขาวนะคะ
ค่อยๆขึ้นมาได้เลยครับ
ลองดูคันนี้นะคะ
ค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆโค้งขึ้นไปด้านบนนะครับด้านหน้าระวังรถนะครับ
เวลาขึ้นนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆตีโค้งขึ้นไปด้านบนนะคะ
ค่อยๆโค้งขึ้นไปด้านบนได้เลย
โค้งเข้าไปด้านบนเยอะๆค่ะ เผื่อว่ารถขาลงเขาลงมานะคะ จะได้ไม่จ๊ะเอ๋กัน
นะครับ โค้งไปข้างบนเลยครับค่อยๆโค้งขึ้นไปด้านบนนะครับค่อยๆขึ้น
รถที่มาจากข้างล่างนะคะตีโค้งไปเยอะๆค่ะ ตีโค้งพุ่งไปตรงนั้นเลยนะคะ
ค่าเข้าชมทุ่งดอกไฮเดรนเยียและดอกมาการ์เร็ตนะคะก็ 80 บาทต่อคนค่ะ คือน้องจินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดว่าดอกไฮเดรนเยียนะคะ บานสะพรั่งพร้อมกันทั้งเขาจะสวยงามขนาดไหน เพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีร้านกาแฟที่อยู่ในทุ่งไฮเดรนเยียนั่นเลยค่ะ ค่าเข้าชมที่เราจ่ายไป 80 บาทนะคะนำมาเป็นส่วนลดในร้านกาแฟได้ 20 บาทค่ะ นี่ขนาดแดดร้อนมากเลยนะคะ แต่ละคนก็คือไม่ท้อในการถ่ายรูปเลยค่ะ แล้วเห็นวิวภูเขาด้านล่างไหมคะ คือมันสวยนะในเดือนที่น้องมา แต่น้องบอกเลยว่าถ้าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วมันเริ่มอากาศแล้งเมื่อไหร่ แดงไปทั้งเขาเลยจ้า ไม่ได้เขียวสวยแบบนี้นะคะ ราคากาแฟก็จะอยู่ที่แก้วละประมาณ 60-90 บาทนะคะ ดูสิคะ เขาจัดมุมถ่ายรูปไว้ให้เราหลากหลายมุมเหมือนกันนะ นี่ขนาดน้องมาวันพฤหัสนะคะ ไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ยังต้องต่อคิวถ่ายรูปประมาณนึงเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ รถขึ้นก็พุ่งไปทางนู้น รถลงเราก็ตีโค้ง อันนี้น้องใส่เกียร์ B นะคะ แถมเหยียบเบรกอีกต่างหาก <laughs> ทั้ง B ทั้งเบรกเลยค่ะตรงนี้นะคะเนี่ย ถ้าไม่เหยียบเบรกก็พุ่งเลย โอเค โชคดีจังเลยอะลงตอนไม่มีรถขึ้น เอ้บ๊ายบาย ทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ โหยังบานอีกนานเลยค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยที่น้องมาเที่ยวนะ เดือน ตุลาคมค่ะ วันที่ 21 22 ดอกไฮเดรนเยีย อ๋อไฮเดรนเยียนะคะ เพิ่งบานได้แค่ 10% เท่านั้นเองค่ะ ยังเหลืออีกเยอะมาก ยังเหลือเยอะมากค่ะ อันนี้เขากลัวไม่กล้าขึ้นเนี่ยจริงๆถนนกว้างนะขึ้นได้ เขาคงกลัวแล้วค่ะรถทะเบียนกรุงเทพ เขาให้น้องลงก่อน สวยมากบ๊ายบาย เห็นไหม ทีนี้เราก็เลี้ยว น้องเลี้ยวขวาค่ะเดี๋ยวจะไปทุ่งกังหันลมค่ะ ไปทุ่งกังหันลมเลี้ยวขวา
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปถัดไปนะคะ น้องจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดผาซ่อนแก้ว หลายคนบอกว่าไปมาตั้งหลายรอบแล้วเฮ้ยเดี๋ยววัดผาซ่อนแก้วหลังโควิด มีหลายอย่างเปลี่ยนไปนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ไม่งั้นไปถึงแล้วอาจจะไม่ได้เข้าชมวัดก็ได้ ดูกันที่ EP ถัดไปจ้า บ๊ายบายคลิปนี้ สวัสดีค่ะ